หรือนี่จะเป็นอาถรรพ์กองหน้าเวสต์แฮม ย้อนไปในปี 2015 เวสต์แฮมยูไนเต็ดได้คว้าตัวมิเคล อันโตนิโอมาจากฟอเรสต์ด้วยค่าตัวเพียง 8 ล้านปอนด์ ซึ่งตั้งแต่วันนั้นเขาก็เปรียบเสมือนกองหน้าหนึ่งเดียวของทีมขุนค้อนเลยก็ว่าได้ เพราะตั้งแต่ที่เขาเข้าสู่ทีมก็ไม่เคยมีกองหน้าคนไหนของเวสต์แฮมที่สามารถยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้ถึง 10 ประตูเลย นอกจากแค่ตัวเขาและมาโก อานาโตวิชแค่คนเดียว ก่อนที่ในปี 2019 อานาโตวิชจะได้ย้ายออกจากทีมไปทำให้เวสต์แฮมต้องหากองหน้าคนใหม่ที่ชื่อชั้นดีกว่าอันโตนิโอเข้ามาเสริมทีม จึงทุ่มเงิน 44 ล้านปอนด์คว้าตัวเซบาสเตียนอัลแลที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับแฟรงก์เฟิร์ตมาสู่ทีม แต่ทว่าในปีนั้นก็ยังคงเป็นอันโตนิโอที่ยิงเยอะก่อนที่ต่อมาในปี 2022 เวสต์แฮมจะควักเงิน 33 ล้านปอนด์ซื้อจานลูก้าสคามาก้ากองหน้าตัวเก่งชาวอิตาลีมาจากซาซูโอโล แต่ก็ยังคงเป็นอันโตนิโอที่ทำได้ดีกว่าเหมือนเดิม และคนล่าสุดก็คือนิคลาส ฟูลครุกที่มีดีกรีเป็นถึงดาวซัลโวบุนเดสลีกาแต่ย้ายมาก็ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงปลายปีที่แล้วอันโตนิโอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรงจนขาหักก่อนที่เขาจะหมดสัญญาและออกจากทีมไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมา